สโมสรโรตารี่อ่างทองจัดมอบเครื่องกรองน้ำและกระเป๋านักเรียนแก่โรงเรียนในจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันจันทร์ที่ 13 สิงหาคม 2555 เวลา 11 นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องกรองน้ำและกระเป๋านักเรียนแก่โรงเรียนในจังหวัดอ่างทอง ณ โรงเรียนวัดมหานาม อำเภอไชโย นายไพศาล โอฬารวัฒน์ นายกสโมสรโรตารี่อ่างทอง กล่าวว่า สโมสรโรตารี่นั้นมีกิจกรรมที่สำคัญคือ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการทำงานนั้นไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆ สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมาที่ดำเนินการโดยสโมสรโรตารี่อ่างทองนั้น ได้ดำเนินการในด้านการศึกษา และช่วยเหลือโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอ่างทองไปแล้ว ประกอบด้วย การจัดหาเครื่องกรองน้ำสะอาดสำหรับดื่มให้แก่โรงเรียนในจังหวัดอ่างทอง รวม 16 โรงเรียน จัดสร้างห้องน้ำให้โรงเรียนในจังหวัดอ่างทอง รวม 2 โรงเรียน หยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอให้กับนักเรียนในจังหวัดอ่างทอง จำนวน 5 โรงเรียน จัดทำโครงการสอนภาษาไทยให้แก่เยาวชนต่างชาติที่มาศึกษาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นต้น สำหรับกิจกรรมมอบเครื่องกรองน้ำและกระเป๋านักเรียนแก่โรงเรียนในจังหวัดอ่างทองในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากสโมสรโรตารี่ภาค 2500 และภาค 2670 และสโมสรโรตารี่จากประเทศญี่ปุ่น ที่ได้ช่วยเหลือและจัดมอบเครื่องกรองน้ำสะอาดสำหรับดื่ม แก่โรงเรียน 16 โรงเรียน และกระเป๋านักเรียนพร้อมอุปกรณ์การเรียน มูลค่าใบละ 1,500 บาท แก่เด็กนักเรียน 833 คน จากโรงเรียนในจังหวัดอ่างทอง จำนวน 19 โรงเรียน รวมมูลค่ากว่า 1,200,000 บาท